ความแน่นอน คือความไม่แน่นอน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หกครับ สวยงามยามเย็นๆครับ สองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จม้วนครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อปิปิแตกลายงาเลยครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆมันๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ เก็บตกสวยๆยามเย็นๆครับ รายการที่สามครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ เกจิอาจารย์เก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆมันๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อเนียนเนียนนุ่มๆเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับขุนไกรครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ เนื้อปิปิเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทบางบางเบาเบา รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตา เนื้อผงคุกลักครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ด้านล่างเจาะรูด้วยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักเก่าครับ สวยสวยเก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระนางพญาครับ สมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายด้วยครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ปิดทองเก่าครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ แน่นๆมันๆนวลๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญ องค์พระปฐมเจดีย์ครับเหรียญเสมาครับหลังยันครับ เหรียญเก่าๆค่ำๆเลยครับ พื้นผิวเหรียญครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ เทพเจ้าแห่งเมืองพิจิตรครับเมืองชาละวันครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ สวยสวยเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูความเก่าของเนื้อโลหะครับมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อนวลๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จครับสภาพใช้ครับ เนื้อเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามนะจ๊ะพี่จ๋า อยากได้จัดไปได้เลยสองร้อยบาท บางบางเบาเบา ไม่แรงอย่างที่คิด ราคาสบายกระเป๋า ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่ครับ หล่อโบราณเก่าครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ สภาพใช้ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ ตาเหมือนตากบเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ ทูอินวันครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ องค์เดียวสองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแห้งๆเลยครับ เนื้อผงอมเขียวเลยครับ แน่นๆเลยครับ แน่นๆนวลๆมันๆเลยครับ เกศทะลุซุ้มเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระสังกัจจายครับ หล่อโบราณครับ สังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ หลวงพ่อเดิมครับ สังกัจจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ เหมือนสายน้ำครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปิดตาเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ กุบางกระทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังครับ หลวงพ่อโตครับ ใหญ่ไม่เล็กครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ สะดือจุ่นครับ ด้านหลังเป็นหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ คุกลักครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ สังกัจจายเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ สังกัจจายเทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์ พูนสุขครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ พระคงลำพูนครับ กำแพงเพชรครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ องค์นี้เก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระกุครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ บางบางเบาๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สี่สิบครับ น่าจะเป็นพระอุปคุตครับเนื้อสำริดเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ อุปคุตครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อเก่าๆโดนโดนใจเลยครับเนื้อชินออกเนื้อชินเงินครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระปั๊มครับหลังแบบหลวงพ่อทวดครับ อุ้มลูกแก้วครับ เจ้าของน่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับ น่าจะคล้องบูชาครับ มาก่อนครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยอย่างนี้ครับไม่รักได้ไงครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ องค์สุดท้ายครับท้ายสุดครับ เป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนเนื้อดินลงรักเก่าครับ ขุนแผนเมตตามหานิยมครับ หญิงรักหญิงหลง ชายเห็นชายงง ล่ำให้ควรหา ร้องไห้มาหาหนู ขอจูจุ๊บสักที จุกกูจุกกูจุกกู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ เก็บตกสวยๆงามๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับเช่าสององค์สามร้อยบาทครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมด ใจครับ ขอบคุณครับ